สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งท้องถิ่นอินบางพลับของเราจะพามาที่วัดข่อยวังปลาค่ะ วัดข่อยวังปลานะคะ เป็นหนึ่งวัดที่อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลโพรังนก อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ มีประวัติที่ยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และมีเกจิอาจารย์ดังที่ชื่อว่าหลวงพ่อเข็มค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปที่วังปลาวัดข่อย นี่ค่ะ แพแม่บุญประดับค่ะ ตรงนี้จะเป็นอาหารปลานะคะ ซึ่งก็มีอาหารปลาและขนมปังค่ะ ไว้ให้ทุกท่านได้มาทำบุญทำทานกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาลงแพกันนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีปลาอะไรบ้าง ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ โดยรอบๆของแม่น้ำน้อยค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในแพกันแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นปลาที่อยู่ในแม่น้ำน้อยนะคะ ที่อยู่ในบริเวณหน้าวัดข่อยค่ะ ซึ่งจะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ถ้าเราให้อาหารไปแล้วเนี่ยปลาจะขึ้นมากินอาหารกันเยอะเลยค่ะ ถ้าอย่างไรนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมและให้ทำบุญทำทานกันได้นะคะ ที่แพวัดข่อยค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าหนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งท้องถิ่นจะพาไปที่ไหนนั้น เรามาติดตามชมกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ